ที่ หก มีนา สองพันยี่สิบสี่ เวียงสมัยจะขอทวนคืนที่ท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบกันเติมอีกครั้งหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเลขเสียงหกตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ เก้า หก สี่ เจ็ด แปด เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข เก้า หก สี่ เจ็ด แปด เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข หก สี่ เจ็ด แปด เลขสามตัวได้แก่หมายเลข สี่ เจ็ด แปด เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด แปด และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขแปด จากนั้นสืบต่อออกเลขตำราฝันหรือเลขนำสัตว์ สี่ทับสี่สิบ ออกสี่ข้างด้วยกัน ข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สอง สี่ ถือกับเลขนำสัตว์เลขกบ ออกข้างที่สองได้แก่หมายเลข หนึ่ง สอง ถือกับเลขนำสัตว์เลขม้า ออกข้างที่สามได้แก่หมายเลข สอง สาม ถือกับเลขนำสัตว์เลขลิง ออกข้างที่สี่ได้แก่หมายเลข สาม หก ถือกับเลขนำสัตว์เลขหยิน ลำดับต่อไปก็จะเป็นการออกสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ออกห้าครั้งด้วยกัน ข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลข ศูนย์ เก้า ข้างที่สองได้แก่หมายเลข หนึ่ง สาม ข้างที่สามได้แก่หมายเลข ศูนย์ ห้า ข้างที่สี่ได้แก่หมายเลข สอง แปด และออกข้างสุดท้ายข้างที่ห้าได้แก่หมายเลข สาม หนึ่ง